หมุนป้าย เอาละครับ เราจะได้อะไร เราจะหยุดก่อน เห็นนี่ไหมครับ ลูกธนูที่ skeleton ตัวนี้ยิง มันกำลังจะปักเข้าไปที่กลางหน้าผากของผม แต่ผมมีแค่เกราะเหล็ก และเกราะของผมมันไม่ มันไม่ได้นะครับแบบนี้ ผมรู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใด เราจะมาหาเกราะเพชร และมันจะต้อง แต่ว่าผมจะไม่ไปขุดนะครับ ผมขี้เกียจ เราจะใช้ชาวบ้านแทนในการที่จะเอาเกราะเพชรมา แต่ชาวบ้านก็อยู่ไกลไปหน่อยนะครับ เราไปชวนเขามาอยู่ใกล้ๆเราดีกว่า เขาตกลงมาอยู่กับเรานะครับ เฮ้ย ขึ้นรถ เอ็งด้วย ไป
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
บ้านที่ผมจัดให้เขาก็เหมือนโรงแรมห้าดาวเลยนะครับ ทำมาจากวัสดุชั้นดีที่อาจจะดูคล้ายดิน แต่ของดีแน่นอนครับ เอาอาหารไปกินนะครับ เดี๋ยวผมมา นี่คือแท่งไม้และกระดาษทั้งหมดที่ผมมีตอนนี้นะครับ ลูกชาวบ้านก็เริ่มโตกันแล้ว เพราะฉะนั้นเจ้าต้องทำงาน และนั่นคือทั้งหมดของแท่งไม้และกระดาษที่ผมแลกได้นะครับ เราได้มรกตมาประมาณนี้นะครับ พร้อมกับเลเวล สี่สิบเอ็ด เราแน่นอน เอาละครับ ในเมื่อเรามีมรกตเยอะขนาดนี้แล้ว เราก็ให้ชาวบ้านคนหนึ่งทำงานเป็นช่างชุดเกราะ ขายหมวกเหล็กแล้วก็รับซื้อถ่าน เราคงต้องซื้อหมวกเหล็กนะครับ เพราะว่าเรามีถ่านที่ตัวไม่เยอะ ชาวบ้าน level up กางเกงโซ่กับระฆังโคตรแพง ของเต็มแล้ว อุ้ยมรกตเก็บของก่อนดีกว่า เอาล่ะ ตอนนี้ขายอะไร level up อู้ ซื้อ เปลี่ยนชุดเลย อ่าฮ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 ่ากางเกง รองเท้า เพชร และ
เว็บวา
แต่เรายังขาดหมวกและเกราะชิ้นอก level up ครั้งสุดท้าย วู้ Let's go <laughs> เกราะเพชร วิบวับ เฮ้ย ผมลืมดู enchant Protection สอง Unbreaking สอง Protection สอง Projectile สาม Respiration Aqua Affinity โอ้ ดีอยู่นะ <laughs> ดีใจ กลับไปหมุนป้ายต่อนะครับ หมุนป้าย เอาละครับ เราจะได้อะไร เราจะได้อะไร อืม ได้อะไร ได้อะไร โอ้ โอเค โอเคครับ เราต้องหา White Glaze Terracotta สามร้อยบล็อกนะครับ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะใช้วิธีไหนดี ระหว่างขุดดินเหนียวตามแม่น้ำ เอาไปเผา ทาสี แล้วเอาไปเผาอีกที หรือว่าจะหา biome Badland เพื่อที่จะขุดเอาดินเผาสีขาวมาเลย แล้วเผาแค่ทีเดียว อืม ถ้าไปหา biome Badland เนี่ย ถ้าเจอเร็วก็ง่ายเลย แต่ถ้าไม่เจอเนี่ยอาจจะนานกว่าการมาขุดดินเหนียวในแม่น้ำแล้วเอาไปเผาด้วยซ้ำ แต่ถ้าขุดตามแม่น้ำก็อาจจะต้องขุดนานนิดนึง เพราะว่าดินเหนียวมันกระจายกันอยู่ อืม เฮ้ย จำได้แล้ว ขากลับจากตอนที่ผมไปเอาบอลหิมะ ผมพายเรือผ่านต้นอะเซเลีย นั่นหมายความว่าใต้ต้นไม้นั้นมีถ้ำลัช และถ้ำนี้มีดินเหนียว Yes อี พี นี้สบายเว้ย ออกเดินทาง ระหว่างเดินทางผมก็ขออนุญาตคุยกับคนดูนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่เข้ามาดู มันทำให้ผมอยากทำวิดีโอมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีคนดูเลยผมคงไม่อยากทำวิดีโอเท่านี้ เพราะฉะนั้นขอบคุณครับ เรามาถึงแล้ว ฮึอะไรวะ เฮ้ย นี่มัน Looted Dirt แสดงว่าถ้าเราขุดไปทางนี้ก็น่าจะเจอถ้ำลัชนะครับ ไม่น่าใช่ละ เราขุดลงเหมือนเดิมดีกว่าครับ เฮ้ย นั่นไงดินเหนียว อ๋อ มันคือ Mineshaft เหรอ โว้ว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 ออกไป ออกไป ผมว่าเรามาสำรวจ Mineshaft ก่อนดีกว่า เผื่อจะเจอ โอ้ย นี่ ไม่เอาแล้วครับ ผมป๊อตขุดดินเหนียวดีกว่า นั่นคือเป้าหมายหลักของเรา ไม่พอ หกสิบสามคูณสามบวกสามสิบสอง ไม่พอ เฮ้ย โห ดีนะตกไม่สูง กลับขึ้นไปขุดต่อดีกว่าครับ หกสิบสามคูณสี่บวกสาม เฮ้ย อีกนิดเดียว เราคงต้องขุดบล็อกนี้ลงไปข้างล่างอีกรอบนะครับ เพราะดินเหนียวแถวนี้หมดแล้ว แถวนี้มีดินเหนียวอีกไหม โอ้ บรรยากาศโคตรดี มีทั้งน้ำทั้งที่มืด ไปดีกว่า <laughs> เฮ้ย เราเก็บโกลเบอรี่ไปตกแต่งเกาะเราด้วยดีกว่า โอเค พอละ โอ้ เจอดินเหนียวพอดีเลย คบเพลิง หมด โอ้ย คนดูจะเห็นไหมเนี่ย เย้ ครบแล้ว กลับบ้านกันดีกว่าครับ บ้านแสนอบอุ่น เฮ้ย เรามีสีขาวพอไหมอ่ะ มี ยี่สิบเจ็ด อัน ยี่สิบเจ็ดคูณสาม เฮ้ย ไม่พอ คือเมื่อกี้ผมฆ่า skeleton ไปเยอะมาก เพราะว่าเราต้องใช้สีขาวในการทำดินเผาสีขาวใช่ไหมครับ แต่ว่าความจริงคือตอนแรกอะเรามีกระดูก ยี่สิบเจ็ด อัน ซึ่งมันจะทำสีขาวได้ แปดสิบเอ็ด อัน แล้วผมคิดว่ามันไม่พอ เพราะว่าผมนึกว่ามันต้องใช้สีขาว หนึ่ง อันต่อดินเผา หนึ่ง บล็อก แต่จริงๆแล้วมันใช้แค่สีขาว หนึ่ง อันต่อดินเผา แปด บล็อก นั่นหมายความว่าตอนแรกเรามีพออยู่แล้วครับ เฮ้ย พอถ่ายไปแล้วก็เสียดาย ไม่อยากทิ้งก็ต้องมานั่งตัด แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาทำ mission นี้ให้เสร็จดีกว่า ดินเผาก็เผาเสร็จไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นตัดฉุบฉับ เผาอีกรอบ นั่งรอ อ่า อ้าว ไม่เสร็จ take สอง Yes mission pass เอาละครับ ต่อไปคือสิ่งที่ผมอยากทำเองแล้วนะครับ นั่นก็คือประตูนรก และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไม episode ที่แล้วผมถึงไปขุด obsidian มาเยอะนะครับ ผมจะสร้างประตู Nether ตรงนั้นนะครับ ที่หน้าผา แต่ผมไม่ได้วางแผนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างมันจะทุเรศมาก ผมก็เลยจะทำแบบนี้ครับ ฮ่า นั่นแหละครับ ตอนนี้มันยังเป็นแค่โครงอยู่นะครับ แต่อยู่ตรงนี้มองเห็นไม่ชัดเลยนะครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า คือสิ่งที่เราจะสร้างเนี่ยมันก็คือต้นไม้นะครับ ซึ่งต้นไม้อันนี้เนี่ยจะมีรูอยู่ที่ลำต้น และตรงนั้นแหละครับคือที่ที่เราจะตั้งประตูนรกไว้ ระหว่างที่ผมสร้างโครงของลำต้น ผมตกประมาณ สาม ครั้งนะครับ ตกครั้งแรกหัวใจเหลือครึ่งหลอด ครั้งที่สองห่างจากครั้งแรกไม่ถึง สิบ วิครับ หัวใจมันยังไม่ฟื้นเลย ผมเลยเหลือหัวใจแค่ดวงเดียว ผมเริ่มวิตกกังวลแล้วนะครับ ผมเลยไป enchant รองเท้า เสียเลเวลไปเยอะกว่าจะได้ Feather Falling สาม กับ Protection สี่ มานะครับ แล้วผมก็กลับไปสร้างต่อ แต่ดินหมด พวกผมตอนนั้นแทบไม่สามารถถูกใช้งานได้แล้วครับ ถูกตดใส่ก็น่าจะพังแล้ว ผมเลยไปหาชาวบ้านและให้เขาเป็นบานาลักเพื่อที่ผมจะได้ซื้อหนังสือ Mending มาซ่อมพลั่ว ซึ่งนานไหมครับกว่าจะได้ Mending ดูสิครับ ครับ นานมาก แต่ผมได้บานาลักที่ขาย Efficiency ห้า มาด้วยนะ โชคดีมากเลย แล้วพอได้ Mending มาแล้ว ผมก็เอาไปใส่กับพลั่ว แล้วก็ไปแลกของกับชาวบ้าน เพื่อที่จะรักษาพลั่วอันห่อเหี่ยวให้กลับมาฟิตเหมือนเดิม หลังจากนั้นผมก็ขุดดินแล้วก็ไปสร้างต่อ แล้วก็ตกอีก <laughs> ครั้งนี้โชคดีมากครับที่มี Feather Falling ผมตกมาจากประมาณตรงนั้นนะครับ ลงมาตรงนี้เหลือหัวใจสองดวงเท่านั้น ระหว่างตกผมทำใจแล้วครับว่าไปหวันแน่นอน แต่ก็โชคดีครับไม่ตาย แต่ถึงอย่างนั้นผมก็กังวลอยู่ดีครับว่ามันจะเกิดขึ้นอีก ผมเลยคิดว่าผมไม่ควรจะสร้างแบบนี้ ผมควรจะใช้นั่งร้านเยอะๆเพื่อความปลอดภัย ผมเลยไปทำฟาร์มแมงมุมครับเพื่อที่จะเอาใยมาทำนั่งร้าน สรุปของการอัปเดตคือ ตอนนี้ผมมีรองเท้าเพชรพร้อมกับ Enchant Feather Falling สาม กับ Protection สี่ แล้วก็มีบานาลักที่ขายหนังสือ Efficiency ห้า กับ Mending พร้อมกับพลั่วที่มี Enchant Mending และสุดท้ายก็คือผมมีฟาร์มแมงมุมถ้ำแล้วครับ เอาละครับ เราจะสร้างต่อ แต่ว่าเรายังไม่มีไม้พอในการที่จะสร้างอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้น time-lapse ตัดไม้ไป เดี๋ยวก่อน ดูนี่ก่อน ขวานจะพังแล้ว เราต้องซ่อมมันนะครับ enchant มันด้วย เฮ้ย Silk Touch Silk Touch ใส่จอบดีกว่า เอาไว้เก็บใบไม้นะครับ เออ มันต้องมี unbreaking ด้วย อ่า ทีนี้แหละครับ ตอนนี้เวลาผ่านมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ ผมใจเย็นลงมาก แล้วผมก็ไม่ค่อยมีอารมณ์แล้วกับเรื่องนี้ ผมไม่ได้โมโห ไม่ได้หงุดหงิดแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะมาอธิบายนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่านี่คืออะไร คือผม คือบอกก็บอกก่อนนะครับว่าผมใช้ Replay Mod มันคือ mod ที่เอาไว้ถ่ายภาพสวยๆนะครับ ในมุมแบบที่มันหมุนกล้องอะไรพวกนั้นนะครับ ที่เห็นกันน่ะ ที่ถ่ายที่ ที่เพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยครับ ที่ถ่าย ที่ถ่ายการตัดไม้นั่นแหละครับ ผมใช้ Replay Mod ในการทำ แล้วผมจะให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ผมจะตาย นี่นะครับ คือนี่นะครับ ผมก็ ผมอะ หลังจากที่ตัดใบไม้ตัดต้นไม้ไประดับหนึ่ง จอบผมใกล้พังนะครับ ผมก็เลยกลับไปหาชาวบ้าน เพื่อที่จะหา Enchant Unbreaking พอผมได้มาแล้วเนี่ย ผมก็ใส่กับจอบ แล้วผมก็ไปซ่อมที่ฟาร์มแมงมุมนะครับ ทีนี้ผมก็กลับมาครับ แล้วนี่นะครับ เนี่ย ตอนนี้คือตอนที่ผมกลับมาแล้ว ทีนี้พอผมอันต่อไปนะครับ ที่เกิดขึ้น นี่นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ คือจะเห็นผมอยู่แค่เสี้ยววิหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ผมหายไปไหนใช่ไหมครับ นี่ครับ ผมจะให้ดู ถ้าเราลงไปข้างล่างเลยนะครับ เห็นไหมครับ นั่นน่ะ ใช่ครับ ผมลงไปอยู่ใต้โลก คือผมตกโลก เนี่ย นี่ นี่คือตอนที่ผมออกจากเกมแล้วเข้าเกมมาใหม่นะครับ พอเข้าเกมมาปุ๊บ เกมมันให้ผมอยู่ใต้โลก ถ้ามองขึ้นไปก็คือนั่นแหละครับ โลกอยู่ข้างบน ผมอยู่ใต้โลกแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็น Replay Mod นะ ที่ทำให้เกิดขึ้นแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวเกมเนี่ย โม โมแยงน่าจะแก้ไปแล้ว แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามีคนรู้ก็บอกผมด้วย โอเคครับ แล้วอันที่สามนะครับ คลิปที่สาม อันสุดท้ายเลย เห็นไหมครับ เห็นข้อความไหมครับ Fell out of the world ผมตกโลกตายแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ นั่นเห็นนั่นได้ยินเสียงนั้นไหมครับ นั่นคือเสียงลาผมครับ ลาผมไปแล้ว <laughs> แล้วผมก็ไปตามเลยครับ อันเนี้ยเป็นครั้งที่สองที่ผมเข้าเกมแล้วนะ คือครั้งแรกอะเห็นไหมครับ ที่ที่มันที่มันโผล่มาเสี้ยววิอะ อันเนี้ยครับ ที่ผมโผล่ที่ผมโผล่มาแค่เสี้ยววิแล้วก็หายไปเลย นี่คือผมอะกลับเข้ามาในเกมครับ เนี่ยคือผมกลับเข้ามาในเกมครั้งแรก แล้วผมก็เห็นว่า เฮ้ยทำไมผมทำไมผมก็ทำไมผมโดน damage เยอะจัง คือเพราะก็เพราะว่าตอนนั้นผมอยู่ใต้โลกครับ ผมก็เลยงง ผมก็เลยกด pause ไว้ แล้วผมก็งงว่า bug อะไรวะ ผมก็เลยกดออก แล้วผมก็คิดว่ากลับเข้ามาคงไม่มีอะไร คงปกติ คงจะเป็น bug แค่ แค่ตอนนี้ กลับมาอีกทีก็น่าจะหาย แต่พอกลับมาอีกทีก็ไม่หายครับ แล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็นครับ นี่แหละ ในเหมือน replay อันนี้แหละครับ ผมตาย ซึ่งที่ผมคิดว่าเป็น replay mod เพราะว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ ในโลกเอ่อ Creative นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายกด replay ตรงนี้ แล้วผมก็จะวิ่งแถวนี้ ทีนี้ผมก็จะหยุดใช้ แล้วก็ออก ทีนี้มันก็จะ save replay ให้ผมตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เข้าไปดู กดปุ๊บ ก็จะเห็นนะครับ ว่าผมก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็วิ่งเล่นไป ทีนี้ผมจะทำอันนึงให้ดูนะครับ ที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมนั้นไปอยู่ใต้โลกได้ยังไง เพราะว่านี่คือสิ่งที่ผมทำนะครับ ทีนี้เราลอง โอ้ นี่ครับ เราก็จะบินออกไป บินไปไกลเลย บินไปไกลประมาณ ตรงตรงตรงนี้น่าจะได้นะครับ ตรงนี้น่าจะได้ละ ทีนี้ ปล่อยให้มันโหลดนิดนึงก่อน จะได้ไม่มีข้อครหา โอเค ทีนี้ผมก็จะกด Record Replay แล้วผมก็จะบินเล่น โอเค ประมาณนี้น่าจะพอ ทีนี้ก็ออกนะครับ โอเคครับ แล้วทีนี้เรามาเช็ค replay กันว่ามันจะเป็นยังไง อ่า เห็นนี่ไหมครับ มันไม่มีอะไรเลย คือที่ผมจะบอกก็คือจากที่ผมใช้ replay mod มาผมเรียนรู้ว่า พอเราย้ายที่ไปปุ๊บแล้วเพิ่งย้ายที่ไปใหม่ๆเลย แล้วเรากด record เลย record replay มันจะถ่ายไม่ติดอะไรเลยครับ มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเจอมาแล้วใน episode สอง ของ เอ่อ รัดมัดคอนะครับ ของมัดคอ episode สอง เพราะฉะนั้นแล้วผมก็นี่แหละครับ ผมก็ทำแบบนี้ แล้วผมก็เข้ามาเช็คเพื่อดูนะครับว่า อ๋อ โอเค มัน มันไม่เห็นนะครับ มันเป็นแบบนี้ ทีนี้ผมก็กลับเข้าไปในเกมใช่ไหมครับ แล้วพอกลับเข้าไปในเกมก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ผมอยู่ใต้โลกแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไม หรือจริงๆมันอาจจะไม่เกี่ยวเลย ผมคิดไปเอง ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> แต่นั่นแหละครับ ผมตาย แล้วก็ เอ่อ เจอกันโลกหน้า มั้งครับ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่นั่นแหละครับ ผมตอนแรกผมก็คิดนะ ว่าจะแบบมาอธิบายให้ทุกคนฟัง แล้วก็เล่นในโลกนั้นต่อ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นการตายที่ไม่แฟร์สำหรับผม แต่มันยังไงมันก็คือการตายแล้วสำหรับผมตอนนี้ผมคิดว่ายังไงมันก็ตายอยู่ดี แล้วถึงผมเล่นต่อ ผมก็จะมีความรู้สึกว่าผมเคยตายแล้ว ผมเล่นต่อ ผมสร้างอะไรที่ผมชอบ ผมคิดว่าสวย ผมก็ตายแล้วอยู่ดี มันก็จะทำ มันก็จะมีจุดเนี้ยครับ มาทำให้ความสุขผมลดลง เพราะฉะนั้นผมเริ่มใหม่เลย ผมจะมีความสุขมากกว่า ครับ จบแล้วมั้ง ใช่ไหม ไม่มีอะไรต่อแล้วมั้ง เจอกันครับ หรือเปล่าวะ หมดยังวะ หมดแล้วแหละ เจอกันครับ